สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงววันทวีพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงจอร์จคาราบาวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทองพูนเพชรปตอพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงถนนชัยแฟร์เท็กซ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกพรัญชัยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ยังคงตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็ป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูโอเล่เจ็ดสีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมวยรอบปูนเสือก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับหรือว่าอัจฉริยะประดิษฐ์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงวาวันทวีนะครับหรือว่าผู้กองบี้มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพนมนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกพระบาทจังหวัดสระบุรีนะครับโดยมีทางด้านคมเพชรลูกพระบาทนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทางด้านคมเพชรเพชรพนมนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะตั้งขวางคานะครับขวางหน้าดันแทงศอกสวนอันตรายฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าหลอกฟอร์มสดจริงๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรพนมมีชนะคะแนนสกัดเพชรสิงห์สมัยนะครับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเป็กปตททองทวีนะครับที่จังหวัดลพบุรีล่าสุดนี้ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเป็กปตททองทวีที่ช่องเจ็ดสีไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเดินดงนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัยสิบแปดปีนะครับเที่ยวนี้ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยเกียรติเพชรนะครับโดยมีทางด้านเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีทางด้านเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านคุณยุทธพันธ์วันทวีนะครับ ให้การสนับสนุนและก็เป็นผู้จัดการของทางด้านเพชรเดินดงนะครับเพชรเดินดงนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยสูงยาวดักสาดแข้งแรงนะครับขวางหน้าค้ำแทงดันแทงแรงศอกสวนอันตรายนะครับนาเสือบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับแต่ว่าฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรเดินดงมีแพ้น็อกยกห้าวันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับที่จังหวัดลพบุรีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเมมมอสอัจฉริยะประดิษฐ์ที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกสี่นะครับน็อตใหม่สิทธิ์กำลังเน่งนะครับที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปสองนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนิดๆนะครับถือแต่แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับแต่เรื่อง เสียงเชียร์เรื่องบรรยากาศเรื่องหน้าเสือนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ในสายในเครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วนะครับคู่ขี้สูสียังไงก็ดูได้เปรียบนะครับดูไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับฉะนั้นนะครับเปรียบเทียบไปแล้วคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวนะครับมวยไทยเจ็ดสี่นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับเพชรเดินดงวาวันทวีครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงจอร์จคาราบาวนะครับหรือว่าพรัญชัยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทองพูนเพชรปตอนะครับหรือว่าสิทธิพนันเชิงพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงจอร์จนี่ก็นักชกวัยสิบหกปีนะครับเป็นนักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับคุณพ่อเป็นอังกฤษนะครับส่วนคุณแม่เป็นชาวสุราษฎร์ธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับโดยมีโกเดะพลันชัยนะครับอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านแอดคาราบาวนะครับยืนยงโอภากุลนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านจอร์จอยู่นะครับ จอร์จนี่เป็นมือขวานะครับครบเครื่องนะครับเปิดเกมเปิดเกมนะครับสูงยาวเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันกระแลกกระส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนลูกช้างเพชรสมนึกนะครับที่ช่องเจ็ดหลังจากนั้นชนะน็อกยกสี่ลุ่งลาวีออุดอุดรนะครับที่ราชดำเนินล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับหักปากกาเซียนเลยนะครับชนะคะแนนมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีที่ช่องเจ็ดสี่นะครับไฟสุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทองพูนนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเที่ยวนี้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับมีทางด้านสจสมคิดมากวงนะครับเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้าน หมวดยอดปตอนะครับหรือว่าร้อยเอกวิริยุทธ์กองสงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านทองพูนเนี่ยนะครับทองพูนนี่เป็นจังหวะฝีมือเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงบู๊ดุดันนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนี่เก๋ากระดูกดีการผ่านมวยดูได้เปรียบนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงนะครับอาจจะสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าฟอร์มนี่ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินทองพูนก็มีแพ้คะแนนมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีที่เวทีลุมพินีอีกครั้งนะครับล่าสุดนี้ก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนให้กับลักเอราวัณที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ก็ถือว่าแพ้เบอร์ดีๆเบอร์ใหญ่มานะครับก็ดูว่าวันนี้ต้องการแล้วก็หวังที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีนี้อย่างเต็มที่นะครับก็มาดูว่าจอร์จคาราบาวจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าจะยอมให้แจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่สวนทางกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์ม สะดุดทั้งสามไฟนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแต่ชื่อมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่ากระดูกดูดีกว่านะครับแต่สรีระส่วนสูงร่างกายนี่ก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอร์จคาราบาวดูว่าได้สูงได้ลอยได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแล้วก็ชกเวทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ก็ดูว่าทางด้านจอร์จนี่น่าจะเป็นน้ำหนักธรรมชาติมากกว่านะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจอร์จจะได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับเปรียบเทียบไปแล้วคู่ที่สองนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับจอร์จคาราบาวครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับคู่ที่สามเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าทอนิยมสุขนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับหรือว่าคมกริตอขวัญทองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงทัพทิมทองนะครับเป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับโดยมีทางด้านสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับทัพทิมทองนี่ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับดักศาสตร์แข้งอาวุธเร็วหลากหลายหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงชกฉลาดขวางหน้าดันแทงแรงครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่า ยังมีสะดุดสะดุดอยู่บ้างนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงทับทิมทองก็มีแพ้คะแนนนมเปรี้ยว พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ช่องเจ็ดสีก็ พลิกแพ้ไป แพ้ทางด้านนมเปรี้ยวไปก็ต้องบอกว่าแพ้ไปแบบเบียดคู่ขี้สูสีเลยนะครับก็เลยไม่ได้แชมป์ไปนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ที่เวทีลุมพินีอีกครั้งนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปจากเวทีเมืองกรุงหนึ่งปีเศษๆนะครับกลับมาในไฟล์ล่าสุดในรอบหนึ่งปีเศษๆก็ถือว่าแจ้งเกิดได้เลยนะครับชนะคะแนนน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ที่เวทีลุมพินีนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็แพ้ไปสองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรซิงเกิลนี่ก็เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับวัย ยี่สิบหก ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่กบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับโดยมีทางด้านโกบอลนะครับปะเหลียนโกบอลปะเหลียนนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีทางด้านเจ๊กบณัฐวรรณเอียดศรีศิรดานะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านเพชรซิงเกิลครับเพชรซิงเกิลนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกสวนแรงอันตรายเก๋ากระดูกดีฟอร์มสดนะครับร่างกายดีช่วงหลังๆนี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรซิงเกิลก็มีชนะน็อกยกสามยอดอุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกสามนะครับราชันสอสมนึกที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรนำโชคสจต้องปาจีนที่เวทีลุมพินีสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับถ้าเทียบกับที่ฟอร์มนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเทียบเรื่อง หลักเหลี่ยมมวยนะครับอาวุธนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ดูว่าหลักเหลี่ยมแล้วก็อาวุธดูจะรวดเร็วกว่านะครับดูจะรวดเร็วกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเรือเวทีไปปีเศษๆนะครับแต่ก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟในไฟล่าสุดแล้วก็แจ้งเกิดได้ด้วยนะครับคู่นี้น่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีนะครับจะเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเหมือนกันนะครับก็ดูว่าอาวุธใครจะเร็วกว่านะครับก็จะดูได้เปรียบนะครับแต่เปรียบเทียบไปแล้วผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงทับทิมทองนะครับหลักเหลี่ยมมวยแล้วก็อาวุธมวยดูเร็วกว่านะครับชิงทำก่อนต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับไปปลายนะครับ เก็บกันอาวุธดีๆมีโต้มีเถียงประคองเกมไปเรื่อยๆผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกครับมวยไทยเจ็ดสีประจำสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีนะครับกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องแอดมาหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือธนนชัยแฟร์เท็กซ์นะครับหรือว่าสมหวังไก่ย่างนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกพลันชัยนะครับหรือว่าหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์นะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเปรมบุษราคำบงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางนะครับต่อยหมัดฟันศอกแรงปั้มตีปั้มรัดมัดตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยกระแลกกาส่วนนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มก็ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยก็มีแพ้คะแนนเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับที่ลุมพินีโกสปอร์ตนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเสกสรรอขวัญเมืองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับแลมโบ้เล็กต่อโยธาที่ช่องเจ็ดสี่นะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้ไปสองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟต์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกนี้ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับโดยมีทางด้านโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับหยกนี้ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะขวาต่อยขวาวงในเหนียวแน่นของรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกสวนแรงแล้วก็อันตรายเลยนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกก็มีแพ้คะแนนสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสามเบิกบานบอยบางนาที่อตกสามนะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนกิ่งซางเล็กต่อหลักสองที่จังหวัดสงขลานะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับฟอร์มนี้ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าชื่อมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับชื่อมวยแล้วมาก่อนแล้วก็ปะทะกับใหญ่มาเยอะกว่านะครับแต่ว่าสถิติที่ไม่ค่อยน่าจดจำของทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนนชัยก็คือสามไฟหลังชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีนี่ยังไม่ชนะเลยนะครับแพ้รวดเลยวันนี้ก็หวังแล้วก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับแล้วก็สถิติที่ไม่น่าจดจำอีกหนึ่งอย่างนะครับของทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยก็คือแปดไฟหลังสุดนะครับทุกเวทีนะครับแพ้เจ็ดไฟนะครับแล้วก็ชนะเพียงหนึ่งไฟเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำของทางด้านฝ่ายแดงสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับก็ดูว่าเวทพิกัดล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนนชัยต่อยไว้หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับก็ดูว่าเวทอาจจะใหญ่ไปนะครับวันนี้ได้ลดเวทมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ดูน่าจะเป็นเวทธรรมชาติมากกว่านะครับส่วนเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกพลันชัยนี่ ไฟสุดท้ายที่ชนะกิ่งซางนี่ต่อยไว้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็คือว่าต้องปล่อยเวทขึ้นมานะครับก็ดูว่าเปรียบเทียบที่เวทแล้วเวทของทางด้านฝ่ายแดงธนนชัยจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีแห่งนี้ได้สำเร็จนะครับเทียบที่เวทแล้วดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนนชัยแฟร์เทคเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับฉะนั้นเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีประจำสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับธนนชัยแฟร์เทคนะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงธนนชัยแฟร์เทคครับ สุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ